ครับสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องวันนี้พบกันวันพุธ สัปดาห์ที่ 33 ในเทศกาลธรรมดานะครับก็มีพระวาจา มาฝากเช่นเคยนะครับพระวาจาวันนี้นะครับก็มีเขียนไว้ดังนี้ครับบอกว่าพระเยซูเจ้าตรัสว่า เราได้เลือกท่าน มอบภารกิจให้ท่านทำจนเกิดผล และผลของท่านจะคงอยู่ พระเยซูเจ้าตรัสว่าเราได้เลือกท่านมอบภารกิจให้ท่านไปทำจนเกิดผล และผลของท่านจะคงอยู่พระวสารนักบุญยวง บทที่15ข้อ16นะครับ ครับก็ชัดเจนนะครับว่าวันนี้พระเยซูเจ้าบอกกับเราแล้วก็ เปิดเผยกับเราว่าชัดเจนเลยบอกว่าวันนี้ เราได้เลือกท่าน ไม่ใช่ท่านเลือกเราแต่เราเลือกท่านแล้วก็เลือกเราแล้วเลือกพวกเราทุกคนมาแล้วนะครับเลือกมาเป็นอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นนักบวชเป็นพระสงฆ์เป็นสังฆราชเป็นซิสเตอร์เป็นฆราวาสหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นอะไรก็แล้วแต่เลือกมาแล้วพระองค์เลือกเราแล้วและสำคัญคือพระองค์เลือกเราเป็นบุตรของพระองค์เลือกเป็นคริสตชนนะครับเมื่อพระองค์เลือกเรามาแล้ว สำคัญที่สุดก็คือ ไม่ใช่เลือกมาและให้อยู่เฉยๆแต่พระองค์เลือกมาแล้วมอบภารกิจให้ท่านทำให้ท่านไปทำจนเกิดผลมอบภารกิจคือมอบหน้าที่มอบ สิ่งที่เราจะต้องไปทำนั้นเลือกเรามาเพื่อให้เราทำหน้าที่ ที่พระองค์จะมอบหมายให้เนี่ย แล้วก็ไปทำให้เกิดผลด้วยนะไปทำให้เกิดผลหน้าที่อะไรที่พระองค์เลือกเรามาแล้วพระองค์ก็มอบให้เราแน่นอนที่สุดหน้าที่ประการแรกก็คือให้เราได้ดำเนินชีวิตของเราหน้าที่ของการ มีส่วนร่วมกับพระเยซูเจ้าในการไถ่บาป นั่นคือหน้าที่ของการประพฤติปฏิบัติตนตามจิตรมตามคำสอนคำสั่งตามสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงบอกนั่นก็คือหน้าที่ของการที่เราจะต้องรักพระเบญเจ้ารักเพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์นั่นเองนะหน้าที่ของการ ดำเนินชีวิต เพื่อจะทำให้คนอื่น ได้รู้จักถึงความรักของพระองค์คือจะว่าแล้วก็คือหน้าที่ของการ ประกาศหน้าที่ของการ เป็นพยานยืนยันถึงพระเยซูเจ้านะมอบหน้าที่ให้เราไปทำ แล้วเราต้องทำอะไรบ้างความจริงเขาก็บอกชัดเจนนะรักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้องการรักเพื่อนพี่น้องนั้นทำยังไงเราก็รู้นะ รักเพื่อนพี่น้องต้องทำอะไรเราก็ทราบแล้วบอกไปหลายครั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องรื้อฟื้นอยู่ทุกๆวันนะทุกๆวันไม่ใช่ว่า ทำวันนี้แล้วก็ต่อไปแล้วไม่ใช่ก็ทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะก็ใส่ใจพระวาจานะ อย่างวันนี้เป็นพิเศษเลยเนี่ยอย่าลืมพระเป็นเจ้า ทรงเลือกเรา และมอบภาระให้เราไปทำให้เกิดผลด้วยไม่ใช่ทำแล้วก็ล้มเหลวอะไรเงี้ยทำให้เกิดผลและสิ่งสำคัญก็คือ ผลของท่านนั้นจะคงอยู่ผลที่ท่านทำให้เกิดขึ้นนั้นการที่ทำให้คนหนึ่งรู้จักพระเจ้านั้นจะคงอยู่ การที่ ทำให้พระเป็นเจ้าเป็นที่รู้จักใน สังคมใน กลุ่มมนุษยชาตินั้นเป็นผลที่จะทำให้ ชีวิตของเรานั้นเป็นสิทธิ์ที่แท้จริงของพระเยซูนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งเราจะทำอะไรเราจะพูดอะไรจะคิดอะไรก็ขอให้เป็นการกระทำเป็นคำพูดเป็นความคิดที่มีพื้นฐานอยู่ในสำนึกในมโนธรรมของเราว่า พระเป็นเจ้าทรงเลือกเรา พระองค์เลือกและก็เรียกเรามาแล้วก็เลือกเราให้ทำหน้าที่ตรงนี้แล้วนะครับหน้าที่ที่พระองค์ประทานนั้นก็คือหน้าที่ของการ แต่ว่าพูดรวมๆก็คือเป็นคนดี เป็นคนดีอย่างที่เรา มีอยู่ในสภาพในสถานะของเราเป็น คนดีนะครับเป็นนักบวชที่ดีเป็นพระสงฆ์เป็น ฆราวาสเป็นพ่อแม่ที่ดีเป็นพ่อค้าแม่ขายที่ดีเป็นราชการที่ดีเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนั่นคือหน้าที่ของเราที่เราต้องทำให้ดี นั่นคือ มอบหน้าที่ตรงนี้ให้เราไปทำจนเกิดผลคือทำให้สิ่งต่างๆนั้น อาการที่เราเป็นนั้นเป็นให้ดีเป็น สิ่งที่จะ แสดงออกถึงการตอบสนองความรักของพระเจ้าตอบสนองน้ำพระทัยของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมนะครับและ ออกไป พบปะกับผู้คนออกไปเจริญชีวิตออกไป ที่จะทำให้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะทำให้พระนามของพระองค์เป็นที่รู้จักจากชีวิตจากการกระทำจากคำพูดที่เรา มีที่เราจะ แสดงออกในวันนี้นะครับแล้วก็ ชีวิตของเราก็จะค่อยๆก้าวเดินไปนะครับทีละวันละเล็กน้อย ทุกๆวันเมื่อเราตื่นขึ้นมานะครับถ้าเรามีจิตสำนึกอย่างนี้ถ้าเรารู้ว่าพระเป็นเจ้าทรง เรียกและก็เลือกเรา ให้ทำหน้าที่ตรงนี้นะเราไม่ใช่เพราะเกิดขึ้นมาแล้วเราก็มีหน้าที่นั้นโดยอัตโนมัติก็ไม่ใช่พระเป็นเจ้าทรงเลือกเราและสำคัญด้วยก็คือพระองค์เรียกเลือกเรามาแล้วพระองค์ประทานพระพรให้กับเรา ประทานความช่วยเหลือให้กับเราจะประทับอยู่กับเราเหมือนตอนแล้วๆที่ผ่านมา เพื่อทำให้เราสามารถที่จะเจริญชีวิตอย่างดีเจริญชีวิตด้วยความเข้มแข็งไม่ท้อแท้ไม่หมดหวังแต่ว่าจะเป็นชีวิตที่พร้อมที่จะยืนหยัดต่อสู้กับ อุปสรรคและความยากลำบากต่างๆได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พระพรของพระเจ้ายังคงอยู่กับพี่น้องทุกๆท่านเลยและขอพี่น้องทุกท่านจะได้ทำให้เป็นอีกวันหนึ่งที่พระเป็นเจ้าจะเป็นที่ประจักษ์รู้แจ้งในสังคมที่เราอยู่และขอพระองค์ประทานพระพรนะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ